เป็นเหมือนกันไหมคะ ปัญหาสุขภาพที่หลายคนต้องเจอในชีวิตประจำวัน เช่น ความรู้สึกปวดเมื่อย คอตึง หลังแข็ง หรือมีอาการชาลงแขน ทันทีที่คุณประสบปัญหาปวดกล้ามเนื้อ คุณจะรู้สึกว่าต้องการบรรเทาอาการปวด อุปกรณ์ TENS อี เอ็ม เอส ช่วยคุณได้ค่ะ
แล้วอุปกรณ์ TENS อี เอ็ม เอส ที่พูดถึงนั้นคืออะไร เราไปทำความรู้จักกันค่ะ อุปกรณ์ TENS อี เอ็ม เอส คือเครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อและเส้นประสาทด้วยระบบไฟฟ้าจาก beurer รุ่น อี เอ็ม เจ็ดสิบ อุปกรณ์ที่จะช่วยบรรเทาอาการปวด และเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ อี เอ็ม เจ็ดสิบ รุ่นนี้มาพร้อมกับรีโมทควบคุม แผ่นอิเล็กโทรดสามขนาดจำนวน สี่ ชิ้น สายไมโคร ยู เอส บี สายเชื่อมต่อ
ตัวเครื่อง กระเป๋าเก็บอุปกรณ์
และคู่มือการใช้งานค่ะ เครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อไฟฟ้า TENS อี เอ็ม เอส เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สัญญาณไฟฟ้าในการบรรเทาและเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ฟังก์ชัน TENS ทำงานโดยการส่งสัญญาณไฟฟ้าที่อ่อนโยน ผ่านผิวหนังไปยังกระแสประสาท ซึ่งช่วยบรรเทาอาการปวดและอักเสบ การใช้ TENS สามารถช่วยในการบรรเทาอาการปวด และในทางกลับกัน ฟังก์ชัน อี เอ็ม เอส จะส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังกระแสกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อหดตัวและผ่อนคลาย การใช้ อี เอ็ม เอส เหมาะสำหรับการเสริมสร้างกล้ามเนื้อและการฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกายค่ะ โดยโหมดการนวดมีให้เลือกถึง สี่ รูปแบบด้วยกันค่ะ รูปแบบที่ หนึ่ง ปวดเมื่อยเรื้อรัง สอง ปวดเฉียบพลัน สาม นวดผ่อนคลาย และ สี่ กระตุ้นกล้ามเนื้อ มาต่อกันที่บริเวณการนวดมีทั้งหมด ห้า จุดด้วยกันค่ะ หนึ่ง บริเวณแขน สอง บริเวณร่างกาย ก็คือส่วนบน ไหล่ และก้นค่ะ สาม บริเวณหลังส่วนล่าง เช่น ช่วงเอว สี่ บริเวณข้อต่อ จะเป็นหัวเข่าและข้อศอก ส่วนสุดท้าย บริเวณขา ก็คือต้นขาบนและต้นขาล่างค่ะ ฟังก์ชัน อี เอ็ม เอส สี่ จุดด้วยกันค่ะ หนึ่ง บริเวณแขน สอง บริเวณร่างกาย สาม บริเวณหลังส่วนสุดท้าย คือบริเวณขา เรามาดูวิธีการใช้งานเจ้าตัวนี้กันนะคะ ในขั้นตอนแรก ทำความสะอาดผิวบริเวณที่จะทำการกระตุ้นและเช็ดให้แห้ง ส่วนขั้นตอนที่สอง เชื่อมต่อแผ่นอิเล็กโทรดกับอุปกรณ์ ขั้นตอนที่สาม ลอกฟิล์มพลาสติกใสด้านหลังแผ่นอิเล็กโทรดออก จากนั้นวางแผ่นอิเล็กโทรดบนผิวที่ทำความสะอาดแล้ว ขั้นตอนที่สี่ เริ่มการเชื่อมต่ออุปกรณ์หลัก โดยการกดปุ่มเปิดที่ด้านบนอุปกรณ์ และใส่ถ่านรีโมทควบคุม อุปกรณ์ทั้งสองจะเชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัติ โดยโหมดโปรแกรมนวดแขนจะเป็นโหมดเริ่มต้น เลือกส่วนร่างกายโดยการกดปุ่มโปรแกรมที่รีโมท ใช้ปุ่มบวกหรือลบเพื่อเลื่อน เลือกส่วนที่ต้องการนวด จากนั้นกดปุ่มโปรแกรมเพื่อตกลง แล้วทำการเลือกโปรแกรมการรักษา ใช้ปุ่มบวกหรือลบเพื่อเลื่อน เลือกโหมดการนวดที่ต้องการ จากนั้นกดปุ่มโปรแกรมเพื่อตกลง การปรับระดับการกระตุ้นสามารถปรับได้ถึง สิบห้า ระดับ สามารถล็อกรีโมทได้โดยกดปุ่มโปรแกรมและปุ่มปิดพร้อมกัน หน้าจอจะแสดงรูปกุญแจล็อกบนจอทันที คุณสามารถใช้อุปกรณ์ได้สูงสุด สาม ครั้งต่อวัน และรวมสูงสุด เก้าสิบ นาทีกันเลยทีเดียว หากต้องการปิดอุปกรณ์ กดปุ่มปิดและถอดแผ่นอิเล็กโทรดออก ถอดอุปกรณ์ออกจากแผ่นอิเล็กโทรด หากคุณลืมปิดเกิน สาม นาที เครื่องก็จะทำการปิดโดยอัตโนมัติค่ะ
ตัวแผ่นสามารถใช้งานได้นาน และสามารถทำความสะอาดได้ โดยการล้างทำความสะอาดค่ะ ล้างแผ่นอิเล็กโทรดหากรู้สึกว่าสกปรก ล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วทำการตากให้แห้งสนิท ห้ามนำทิชชู่หรือผ้าเช็ด แล้วนำแผ่นฟิล์มใสติด ตัวแผ่นอิเล็กโทรดสามารถเปลี่ยนหรือสั่งซื้อใหม่ได้ค่ะ
แม้ว่าเครื่อง TENS อี เอ็ม เอส จะมีประโยชน์มาก แต่ก็ยังมีคำเตือน ข้อห้าม ข้อควรระวังที่ควรทราบกันนะคะ
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ก่อนใช้ คำเตือน อุปกรณ์นี้ไม่สามารถรักษาโรคได้ ข้อควรระวัง หากคุณเคยได้รับการรักษาทางการแพทย์หรือทางกายภาพสำหรับอาการเจ็บป่วยของคุณ โปรดปรึกษาแพทย์ของคุณก่อนที่คุณจะใช้อุปกรณ์นี้ ข้อห้ามใช้ ห้ามใช้อุปกรณ์นี้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทางการแพทย์ที่ฝัง เช่น เครื่องกระตุ้นหัวใจ ซึ่งอาจทำให้เกิดไฟฟ้าช็อต แผลไหม้ หรือเสียชีวิตได้อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ก่อนใช้
การใช้ TENS อี เอ็ม เอส อย่างถูกวิธีและปลอดภัย จะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดจากอุปกรณ์นี้ค่ะ ด้วยความสะดวกและความสามารถในการพกพาทำให้ TENS และ อี เอ็ม เอส เป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบสำหรับการดูแลสุขภาพที่บ้าน อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆจากเรานะคะ และหากคุณมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับ TENS อี เอ็ม เอส สามารถทักแชทที่ Line หรือคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยค่ะการใช้
คำเตือน อุปกรณ์นี้ไม่สามารถรักษาโรคได้ ข้อควรระวัง หากคุณเคยได้รับการรักษาทางการแพทย์หรือทางกายภาพสำหรับอาการเจ็บป่วยของคุณ โปรดปรึกษาแพทย์ของคุณก่อนที่คุณจะใช้อุปกรณ์นี้ ข้อห้ามใช้ ห้ามใช้อุปกรณ์นี้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทางการแพทย์ที่ฝัง เช่น เครื่องกระตุ้นหัวใจ ซึ่งอาจทำให้เกิดไฟฟ้าช็อต แผลไหม้ หรือเสียชีวิตได้
TENS อี เอ็ม เอส อย่างถูกวิธีและปลอดภัย จะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดจากอุปกรณ์นี้ค่ะ ด้วยความสะดวกและความสามารถในการพกพาทำให้ TENS และ อี เอ็ม เอส เป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบสำหรับการดูแลสุขภาพที่บ้าน อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆจากเรานะคะ และหากคุณมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับ TENS อี เอ็ม เอส สามารถทักแชทที่ Line หรือคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ